สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารสีสานบ้านๆของเราเองนะคะ จะเป็นซุปผักใส่เห็ด ขอเริ่มแรกเป็นเห็ดนะคะ เห็ดกระด้างหรือเห็ดบด ภาษาบ้านเฮาเนาะ 35 กรัม ผักเน่า ผักชะอม ผักคา 50 กรัม มะเขือ 4-5 ลูก ถั่วฝักยาว 75 กรัม พริก 10 เม็ด แล้วก็จะมีหนังวัวที่ต้มสุกแล้ว 75 กรัม และจะมีงาขาว 25 กรัม มีน้ำปลานิดหน่อย ผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำปลาร้าคือเอาตัวปลาร้าที่เป็นตัวต้มผสมกับน้ำเปล่า กรองเอาแต่น้ำอีก 40 กรัม นี้ก็จะเป็นหอมแดง 4-5 หัว และก็จะเป็นต้นหอมซอยผักบัวหรือต้นหอมบ้านเราเนาะ แล้วก็จะเป็นหอมเปรย์ โอเคค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ โดยนำผักทั้งตัวเห็ด มะเขือ ถั่วฝักยาว และชะอม และก็อย่าลืมที่สำคัญหนังวัวไปนึ่งให้สุกค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่งาขาวลงไปก่อนนะคะ งาขาวนี่คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม ที่ใส่เยอะเพื่อความอร่อยนะคะ ยิ่งงาเยอะมันจะทำให้ซุปของเรามีความหอมค่ะ ตามด้วยพริกสดนะคะ ตามด้วยผัก แล้วก็เห็ด แล้วก็หนังที่เรานึ่งสุกเรียบร้อย อันพี่น้องคือทรงอีล้นหม้อล้นไหแท้ละ คือทรงอีตำบ่ได้แท้ หลังจากนั้นเราเติมน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาแดกบ้านเฮาเนาะ ลงไป น้ำปลา ผงชูรส เพื่อความนัว คนพอเข้ากันนิดหน่อย เติมหอมแดง ต้นหอมหรือผักบัว หอมเปรย์หรือผักชีใบเลื่อยใส่ลงไป ตำต่อพอเข้ากัน เราจะไม่ตำจนละเอียดหรือตำจนหมุ่นเด้อค่ะ โอเค เรียบร้อย พร้อมตักใส่ หลังจากที่เราตำโขลกพอยุบๆ หน่อยเนาะ หรือว่าบ่มุ่นเนาะ กาผู้ใดมัก ซิมเบิ่งแล้วผู้ใดมักว่าบ่พอดี เติมเค็มอีกโดยน้ำปลา ปลาร้าอีกจักหน่อยก็ได้ค่ะ หรือว่าพอดีแล้วก็โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะไม่ตำจนเละนะคะ